Sketchbook เล่มนี้นะครับ หายไปนานมากตั้งแต่สมัยอยู่นิวยอร์กนะครับ 20 กว่าปีที่แล้ว ขอบคุณเพื่อนปอมนะครับ อุตส่าห์ไปค้นเจอและเอามาคืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง สองสามหน้าแรกก็ยังว่างๆนะครับ มาละ มีลงวันที่ไว้ด้วยนะครับ มุมขวาล่าง September 1997 โอ้โห นานใช้ได้ สมัยนั้นก็เขียนสดๆเลยนะครับ ใช้ปากกา ยังไม่มี iPad แล้วก็นิสัยส่วนตัวผมจะไม่ร่างดินสอนะครับ แล้วก็ไม่ชอบดูแบบนะครับ คือวาดจากความไอเดียปิ๊งแวบอะคิดอะไรปุ๊บ แล้วก็จะรีบวาดเลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีหุ่นยนต์นะครับ หลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ่นยนต์คน จะไม่ค่อยได้วาดฉากเท่าไหร่ แล้วก็บางอย่างก็เขียนหลังดูหนังดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนบ้างนะครับ คือได้แรงบันดาลใจจากอะไรเราก็มาบันทึก หลักๆก็มาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนี่แหละ สมัยนั้นน่าจะมี influence เยอะสุดนะครับ ก็จะวาดเป็น character ต่อเติมเข้าไปเป็นงานดีไซน์ ส่วนอันนี้ก็เข้าข่าย production design นะครับ คือออกแบบฉาก ออกแบบพวก prop ต่างๆ มันก็เรียกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำงาน ไม่ได้คิดว่าจะทำงานสายนี้ด้วยซ้ำไป แต่ก็ชอบเขียนอะไรพวกนี้อยู่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นยาน Nostromo นะครับ ข้างหลังมี Death Star ด้วย คนละเรื่องกัน เอามาอยู่ด้วยกันได้ไง ก็อันนี้ก็แปลกๆดี บางทีเขียนเราไม่ชอบนะครับ ก็ไม่ไปต่อนะครับ ข้ามไป ส่วนที่น่าสนใจบางทีเราจะมี short note เล็กๆนะครับ จดโน่นจดนี่ เวลาย้อนกลับมาดูเราก็จะนึกได้ว่า อ๋อ ตอนนั้นคิดเรื่องอะไรอยู่ นี่ลองไล่อ่านดู อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ใช้คล้ายๆงาน concept design อะไรบางอย่าง บางทีมันมีภาพในหัว เราต้องรีบร่างมันออกมา หุ่นยนต์นี่ก็วาดกันมาตลอดอยู่แล้ว อันนี้น่าจะคล้ายๆเรื่องโจมารูนะครับ ใครรุ่นเก่าๆอ่านการ์ตูนจะรู้จัก อันนี้อะไรก็ไม่รู้ สตรีเหล็กหรือเปล่า นะครับ เขียนไปสัดส่วนโอเคไม่โอเคก็วัดกันเลย ไม่มีอย่างลบนะครับ ลบไม่ได้ นานๆที่จะมีตัวละครพร้อมฉากนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนั้นจะวาดแต่ character อันนี้เป็นแบบกึ่งๆแอนิเมชัน ไม่ค่อยได้วาดแบบนี้นะฮะ จริงๆ อันนี้น่าสนใจครับ ออกแนวคล้ายๆกึ่ง architect นิดนึง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า สีมันจะจางๆหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ แต่ภาพจะ abstract หน่อย จริงๆผมเขียนไว้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เก็บนะครับ เล่มนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลย 20 กว่าปีแล้วกระดาษยังดีอยู่ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ข้างบนเป็นเกราะ ข้างล่างไม่ใส่อะไรเลย ประหลาดนี่ นี่ก็จะผู้หญิงก็จะเยอะนะครับ แล้วก็ยังวาดไม่ค่อยเก่งด้วย วาดยากครับผู้หญิงนะ อนาโตมีก็ผิดผิดถูกถูกนะครับ ตอนนี้ก็ยังผิดอยู่ แต่หลักๆคือจะใช้ ให้มันได้ฟิลอะ กระดูก ตัวสั้นใช่ อันนี้ก็น่าสนใจ ดูแล้วน่าจะคล้ายๆงานกิกเกอร์นะครับ ได้รับอิทธิพลมา อันไหนสวยเดี๋ยวจะ คือบางทีเราดูแล้วเราก็นึกสนุกอะอยากเอาไปวาดต่อ เดี๋ยวไปลงสีดีกว่า ครับ อันนี้งานน่าจะเป็นสเก็ต ไอเดียก่อนเริ่มทำ thesis เรียนปริญญาโทนะครับ ตอนนั้นชื่อกำเนิดกุมาร ก็จะเป็นเด็ก ก็มีกระดูกอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูเป็น มีเยอะฮะอันนี้ อันนี้ก็เป็นเอเลี่ยนนะครับ <laughs> เอเลี่ยนประเภทหนึ่ง ก็นึกอะไรออกก็เขียนไป ส่วนใหญ่ก็จริงๆงานทั้งหมดผมก็จะไม่ดูแบบนะครับ คือประทับใจอะไรหรือมีไอเดียอะไรอยู่ในหัวก็เขียนออกไปเลย ถ้าวาดมีแบบจะยิ่งช้า คือออกแนวคล้ายๆ flash idea ที่คิดได้ พอเห็นภาพแล้วก็พอครับ ไปเรื่องอื่นต่อ นี่ก็เขียนไปกับครึ่งเล่มแล้วนะครับ กระดาษมันค่อนข้างหนา ถือว่าเล่มนี้สเก็ตได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเลย ผมว่า ปกติมันจะมีอะไรขีดค่ายุ่งๆ เขียนแล้วไม่แฮปปี้ ก็ ดูแลสะอาดตาดีครับ อย่าลืมว่ามันเป็นสเก็ตปากกาสดๆนะครับ ลบไม่ได้ ออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ หุ่นยนต์นี้ก็ชอบนะ สวยดี มันดี นี่ก็น่าสนใจ ตัวอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆอุลตร้าแมน เขาเรียกอะไรนะ อันโดเมรอส แต่เอามาทำให้มันเป็นไบโอนิดหนึ่ง อันนี้ก็ สนุกดีนะครับ น่าจะไปเห็นปก เกมตลับเกมอะไรสักอย่าง อันนี้สมัยก่อนการ์ตูนเรื่องล่าขุมทรัพย์ จักรวาลนะครับ Ghost in the Shell อย่าลืมนะนี่ 25 ปีที่แล้ว ไอเดียบางอย่างก็วนๆนะครับ อันนี้มุมขวา Godzilla Godzilla ภาคตะวันตก ใช่ ถ้ามองปีช่วง 1996-97 มีเวอร์ชันนั้นอยู่นะครับ ก็หยิบอะไรได้ก็เขียนนะฮะ อันนี้ปากกาลูกลื่น เขียนได้ไม่กี่ภาพก็หัวเจ๊งครับ หมึกแตกเละเทะหมด หลังๆเปลี่ยนมาใช้ Pigma สีดำนะครับ 0.5 เขียน อ่ะ มาถึงกลางเล่ม อันนี้ไม่ใช่ของผมละ ของคุณปอมนะครับ เพื่อนที่เอาสมุดสเก็ตผมไปเก็บไว้ <laughs> ดองเอาไว้ 25 ปีเพิ่งเอามาคืน ก็แล้วหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้เขียนต่อนะครับ แต่ถือว่ากลับมาเจออีกทีก็ดีนะฮะ ได้ เหมือน time machine อะได้ดูไอเดียนะครับ ได้ดูลายเส้น สมัยก่อนว่ามันพัฒนามาแค่ไหน ชอบครับ ชอบหยิบ sketchbook เก่าๆมาดู มีอีกหลายเล่มเลยครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้วันหลังจะเอาเล่มอื่นๆมาแชร์กันอีก สวัสดีครับ